ตารางการจ่ายเงินประกาศอย่างเป็นทางการสำหรับการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินในเดือนกันยายนนี้หลังจากที่มีการเลื่อนจ่ายนะคะคุณผู้ชม และร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านค่ะ ที่จะได้รับเงินในส่วนของเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ต่อบุตร1คนเดือนละ600 บาทนะคะโอนตรงเข้าบัญชีของผู้ที่ได้รับสิทธิ์เลย ล่าสุดพม.ออกมาแจ้งข่าวดีค่ะ จะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารเรื่องราวดีๆพร้อมๆกันหากคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่เข้ามาร่วมรับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะ ล่าสุดค่ะในส่วนของทางพม.นะคะ คุณวราวุฒิศิลปะอาชาค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ออกมาแจ้งชัดถึงพี่น้องประชาชนคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่มีการเลื่อนจ่ายเงินจากกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนสำหรับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิด ในวันที่ 8 กันยายนที่ผ่านมา ซึ่งเรื่องนี้จะรีบนำเข้าครม.ในวันที่ 13 กันยายน ซึ่งคาดการณ์ว่าจะดำเนินการจ่ายเงินตามที่มีการประกาศผ่านทางเว็บไซต์ ในส่วนของเงินเด็กนะคะ ผ่านกรมกิจการเด็กและก็เยาวชนในวันที่ 18 กันยายน 2566 นี้ โอนตรงเข้าบัญชีของผู้ที่ได้รับสิทธิ์ค่ะ และทั้งนี้นะคะก็ขออภัยในความล่าช้ามาณโอกาสนี้ ซึ่งพี่น้องประชาชนท่านไหนที่รอคอยติดตามตรวจสอบเช็คเงินเด็กคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองนะคะ ก็สามารถเช็คสิทธิ์ผ่าน 3 ช่องทางได้ก็คือ 1 ผ่านทางเว็บไซต์ลิงก์นะคะของกรมกิจการเด็กแล้วก็เยาวชน หรือว่าผ่านทางเว็บไซต์แอปพลิเคชันไทยดีนะคะของทางรัฐบาลได้ หรือในส่วนของแอปพลิเคชันเงินเด็กได้เลยนะคะคุณผู้ชมหรือว่าดาวน์โหลดผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กที่ App Store หรือว่า Play Store ได้เลยค่ะ หรือคุณผู้ชมจะติดต่อสอบถามไปที่เบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะคะ 02-209-917245 ค่ะ 0820379767 ค่ะ 0834313533 ค่ะ ในวันเวลาราชการวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ และที่สำคัญหรือว่าติดต่อทางพม.สายด่วนได้เลยที่ 1300 ค่ะ ข่าวดีวันนี้ก็คือในส่วนของทางพม.กรมกิจการเด็ก แจ้งการจ่ายเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดออกมาแล้วเป็นวันที่ 18 กันยายนร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะสำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านค่ะ นี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากหากชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ